โอ้ฟันขาวแท้ลูกพี่ <laughs> โอ้เอาสู้เขา โอ้ ของแท้ว่ะ แน่นอนจริงๆครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูทีมงานเสี่ยภพกันหน่อยครับเท่าแกขับเองเลยครับวันนี้ โอ้สมิโตโมอยู่ไหนนะ มาเล่นโกเบแล้ว เอ๊คันเก่าอยู่ไหนเนาะนี่ โอ้เปิดเปิดบ่อใหม่ครับวันนี้ ขยายบ่อเก่าฝั่งนู้นครับ น่าจะขยายออกมานี่แหละ โอ้ โอ้ โอ้ฟัน โอ้ฟันขาวแท้ลูกพี่ <laughs> โอ้เอาสู้เขา โอ้ ของแท้ว่ะ แน่นอนจริงๆครับ รถดำประมาณ เจ็ดแปดคันได้ครับทีมงานเสี่ยภพ แต่มีแต่มีแต่คันที่ไม่เคยเห็น <laughs> เอ๊ะทีมงานเก่าๆหายไปไหนหมดเนาะนี่ โอ้ โอ้ทางขึ้นตรงนั้นก็โหดเหมือนกันนั่นน่ะ ดินยังเปียกอยู่ครับ เอาชมกันต่อไปครับ อยู่บ้านจบกงามครับวันนี้ อยู่ใกล้บ้านใกล้บ้านครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่ได้เจอกับเสี่ยภพนานเลยครับ โอ้ อาจจะเป็นงานเที่ยวครับ ตักเร็วอยู่นะเนี่ย เอา ฟุโซ่ฟุโซ่ โอ้ เยี่ยม วันนี้ใครจะจมก่อนครับวันนี้ เพิ่งเริ่มงาน น่าจะวันแรกครับตรงนี้เพิ่งย้ายรถมาครับ เอาชมกันต่อไปครับ ชมแบบธรรมดาไปก่อนครับวันนี้ โอ้ล้างเครื่อง ก็ตักเร็วเหมือนกันครับ ตักไวตักไว โอ้ดูครับ คล่องจริงๆครับ ดินเหนียวครับ ตอนนี้ กดลงไปนิดเดียวเจอดินเหนียวแล้ว ดูครับดินเหนียวล้วนๆอ่ะไม่มีแบบหน้าดินแบบดินทรายอ่ะ เหนียวล้วนเลยครับ เอา เริ่มหนืดแล้วเริ่มหนืดแล้ว ว้า แบบนิ่มๆครับ โอ้ โอ้ แล้วผมจะออกได้ไหมเนาะเนี่ย <laughs> เริ่ม ทางเริ่มหนืดแล้วเนี่ย รถโหลดเตี้ยด้วยครับเดี๋ยวรอรอชมครับจะออกได้หรือเปล่า อู่สงวนศักดิ์ ก็ตักเร็วจัด วันนี้เท่าแก่ขับเองเลย คนขับไม่มาครับวันนี้ อ่า โอ้ถ่วงหลัง ถ่วงหลังทั้งนั้นเลยครับ โอ้กระทะโคตรสวยอ่ะ กระทะสวยมากครับ เอาสู้เขา ชิวแท้ เอาชมกันต่อไปเลยครับ น่าจะเที่ยวที่สองครับนี่ เอ้ยไม่ใช่เที่ยวที่สามครับ เข้าเข้าเที่ยวที่สามแล้ว โอ้ลมแรงครับเริ่มหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วครับเมื่อวานในเมืองก็ฝนตก อ่า รวดเร็วรวดเร็ว เอา เอายังไงครับโอ้ โอ้ ยังไหวยังไหวครับยังไหว ดูแต่ทางครับเริ่มเริ่มเละแล้ว <laughs> เริ่มหนืดแล้ว